สวัสดีจ้าสาวธาตุพนมพาเที่ยวมื้อนี้ก็พามาย่างเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะมื้อนี้ก็เป็นเสาร์วันพฤหัสค่ะ ไปเบิ่งอาหารการกินกันค่ะพี่น้อง
ที่เสียไปออกมัด
มื้อนี้วันพฤหัสค่ะ ของขายก็มีหลายคือเก่าค่ะพี่น้อง ของขายผักสด
สิบบาทครับหมดเลยครับสิบบาท
เห็ดบดบ้านนะจ๊ะนี่อ่อนนะจ๊ะ
สิบสิบเรื่องเอาเลย
กองละสี่สิบ
กล่องละสี่สิบบาท
ขายแค่สี่สิบ
สิบบาทครับสิบบาท
ผักหวานเห็ดบดแมงแคง
แพงก็ได้หน่อยร้อยเดียว
แพงร้อยเดียวครับ
ซื้อห้ากองแถมไปเลยหนึ่งหยิบ
กระตา ใบจักบาทนะ
ใบละหกสิบบาทนะคะ
โอ้ใบละหกสิบบาท
เอามาแล้วสอง
แมงแคง ข้าวต้มขนมพี่น้อง
เขาจะไปจะย่อผักหวานนะเออนั่นเลยได้บอกได้บอกว่าอาหารมาหามหาม เออไปพูดไปพูด อันนี้ เราไปหากินข้าว
ดอกกระเจียวมีพี่น้องกองละห้าสิบบาท
เพราะว่าเขาจะจานเจ้า
ผักหวานกะทิก็กองละห้าสิบ ไข่มดแดงแมงแคงพี่น้อง
ห้าสิบ ห้าสิบกอง
แมงแคง
กูเอาอันนั้นค่ะกูบานแล้วก็สอนละหมา
ผักหวาน
กูเราไปนั่งเนาะ
น้ำผึ้งปลาก็มีพี่น้อง
เออคนหันจะร้อย นั่งขายก็ได้ร้อยข้าว
แมงแคง
ห้าสิบห้าสิบสอง
กองละห้าสิบบาท
ไม่นั่งขายอยู่แล้ว
แมงแคงตัวใหญ่
มีแต่แมงแคงแล้วเนี่ยกับเผ็ด
ๆจานจักบาทนะคะ โอ้ห้าสิบบาท ลูกฮวก ห้าสิบบาทเนาะ ไข่มดแดงกล่องจักบาทนะ ไข่มดแดง ห้าสิบบาทกล่องใหญ่ๆเลยพี่น้องไข่มดแดง เห็ดโคตรก็มีห้าสิบบาทด้วยกัน
ไข่มดแดงคืออะไรเนี่ยวะ
นางเผือก
ใส่กองไหนครับ
ร้อยจ้า
ไข่อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้สองร้อยจ้ะอันนั้นห้าสิบจ้ะ
สองร้อย ไข่มดแดงกองละร้อย
ข้างหลังนี่ข้างหลังนี่จ้ะนี่นี่แม่นเด้อนี่สองร้อยอันนั้นร้อยหนึ่งอันนั้นห้าสิบ
อันนี้สองร้อย อันนี้ร้อยหนึ่งพี่น้องไข่มดแดง
รับประกันความสดจ้า
งามงาม
กองละร้อยข้างหน้านะคะข้างหลัง
แมงแคง
สองร้อยจ้ะ
กองละร้อย
แพงจ้าอาหารชั้นสูง เย็บคอ
ที่รอก็มี
ได้มาบ่หลายครับเทศกาลเขาจะออกหาต้องหา
ปลาคอปลายอนพี่น้องกองละร้อย
ปลาคอจ้ะปลาคอแล่ให้เรียบร้อยตัวละร้อยอีกกัน
กองละร้อย ปลายอนกับกองละร้อยพี่น้อง
ลงลงไปเลยนะครับ
เด็ดน้ำป่าจ้ะ หมดกัน
ไข่มดแดง
สี่สิบบาทก็ได้
กองจักบาทนะ
สี่สิบขาย
โอ้สี่สิบบาท ไข่มดแดง
ไปครัว
ปกติขายกล่องห้าสิบได้
กองละสี่สิบ
ไปครัวเลื่อนเลื่อนลูก นั่งก่อนคำนี่ โอ้ย
ไปหรออันนี้กล่องจักบาทนี่นะพี่ โอ้กล่องละร้อย เดี๋ยวลองงาม โลละห้าสิบหกสิบแล้วแต่ขนาดตัวค่ะทาน
ไม่ต้อง กินบ่อันนี้
เนาะ
ข้าวเม่า
ข้าวเม่าสวยค่ะข้าวเม่า
โลจักบาทนะแม่
ร้อยเดียวค่ะ
อ๋อข้าวเม่าพี่น้องโลละร้อย
อืมกันหลายเขาระเบิดซื้อ
งาม
ข้าวใหม่ข้าวหน้าปังเลยจ้าข้าวใหม่ข้าวสดนะคะทำสดสดเลยจ้าใหม่ๆเลยค่ะ
สดๆใหม่ๆเนาะแม่โลละร้อย
ใหม่เลยหอมหวานนะคะ
ร้านนี้ขายพวกข้างในงัวพี่น้อง นี่เนื้อต้มร้อยหนึ่ง งัวเผาโลละสองร้อยค่ะร้าน เนื้องัวหมูป่า กองละห้าสิบบาทเค้กกับผักหวานพี่น้อง กองใหญ่ๆนะคะ
จ้า ได้เฮ็ดเลย
งาม
แข็ง น้ำจะน่ามีแต่จ้าสิบบาท
กองละห้าสิบบาทน้ำยานางผักสด กำละสิบบาท
ท่านจ้ะแม่ ค่ะ
ปลาแห้ง เห็ดบด แมงจีนูนพี่น้อง
รู้ตรงไหนผ่าน
ปลาใน มีสามตัว
กองก็ได้ยายกองละร้อยเข้าไหมเข้าไหมเอาบ่เศร้าบ้า
ไข่มดแดงแบบเป่งของละร้อยพี่น้อง
ตัวนี้ที่เจ้าขายเทื่อละมื้อน่ะเจ้าขายเจ็ดร้อยไว้เจ้าหกสิบบาทเอาเบิดน่ะได้คนที่ขายเจ็ดสิบตัวนี้น่ะ
ลูกฮวก
ตัวนี้มันเจ็ด
กล่องละห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยเก้าบาทตัวนี้พื้นละแปดสิบกับหกร้อยห้าร้อยหกสิบตัวนี้เป็นควัน
งาม ไม่กวาด ลวดขาวก็มีขาย
ยายต่อยถึงไหนแล้ว
ปลาส้มพริกแห้ง
ซื้อมาขายบ่หรือซื้อมาใส่อันไหน
นางงัวแปดสิบบาท
มันไปทางบอกเราเท่าใด
ปลาเพาะ
ร้อยเก้าค่ะจ้า
โอ้
เก้านั่นแหละ
โลร้อยซาว
มาจ้าจ้าเท่าไหร่แล้ว
ปลาเพาะปลาน้ำโขงใหม่ๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง
ป่ามันตัวนี้จะมาร้อยเก้าแล้วก็บอก
เราขายร้อย
ร้อยสาว
เราขายร้อยเก้า
ร้อยเก้าเลย
ร้อยหนึ่งร้อยซาวตัวโลหนึ่งพอดีพี่น้อง
ตัวนั้นเด็ดตัวงามๆอยู่ข้าวตัวตัวนี้มันบ่งาม
ลูกฮวกจานใหญ่พี่น้องร้านจานจักบาทอะพี่ลูกฮวกอ๋อร้อยหนึ่งค่ะ แมงแคงจานละร้อยคือการร้าน
อันเก่งก็
เอามันเป็นลูกฮวกเป็นๆเลยค่ะยังเป็นอยู่เลย
ได้มื้อนี้ก็กินหลายบ่ได้มันบ่มันบ่มันอันนั้นมันอื่นบ่ลง
ปลาในเหลือสี่ตัวร้านโลจักบาทนี่แม่ปลาในโอ้หกสิบบาท
ไข่ใหญ่
อืม ผักหวาน กล่องละห้าสิบบาทผักหวานกระเห็ดกล่องละห้าสิบบาทพี่น้อง
ร้อยก็ผ่าพริกจะนั่งค่ะ แบบนี้ค่ะหมากมันแห้งค่ะ
กล่องจักบาทนะแม่
ดอย
อืมกล่องละร้อยแมงแคงน้อย กล่องละร้อย อันนี้ลูกฮวกสดๆเลยค่ะ
ยางปลาเอื้อ
กล่องใหญ่ๆกล่องจักบาทนี่แม่ อืม กล่องละร้อยกันลูกฮวก ตลาดตอนเช้าค่ะ ตลาดนัดไทยลาวอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ มาเทียบมาเบิ่งกันได้เด้อจ้า ติบข้าวงามๆก็มีขายนะพี่น้อง
มีคนอยู่ทางหน้าจะ
หมักลิ้นจี่โลละหกสิบบาท ลิ้นจี่นครพนมพี่น้องแซ่บๆหวานๆโลละหกสิบ
โลเท่าไหร่บาท สามสิบ ขีดละสามสิบ ที่ใดจะคูณไปที่ใด
กินบ้านเฮาค่ะ
โอ้ยก็แล้วก็โลแล้วแล้วล่ะ